งงผ้าอนามัยยันแตงโมมีเมนไม่ได้กระติกถังแตกจริงไหมสรุปใครลบรูปไอจีโม อมีนาและฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาย้ำประเด็นที่กระติกและคนบนเรือยืนยันเหตุแตงโมไปฉี่ท้ายเรือจนตกเรือและพูดถึงเรื่องผ้าอนามัยด้วยโดยโมกล่าวว่าสำหรับโมพี่โมเป็นคนอั้นฉี่ได้เก่งมากและเป็นคนฉี่เป็นที่เท่านั้นฮิปโปเสริมว่าถ้าจะฉี่จริงๆไม่ไหวแล้วเขาต้องอยู่กับคนที่เขาสนิทมากๆจริงๆเขาจะขอถุงพลาสติกแต่มันก็ทุลักทุเลเพราะสุดท้ายมันก็ต้องแก้โมบอกต่อว่าโดยส่วนตัวพวกเราตัดเรื่องปัสสาวะออกเลยเพราะว่าข้างหลังมีใบพัดพี่เราโดนใบพัดแล้วค่ะส่วนเรื่องฝังยาคุมโมบอกว่าฝังทุก3เดือนหนิงปณิตาพิธีกรบอกเช่นกันหนิงเคยฝังเราจะไม่มีประจำเดือนโมยืนยันเขาฝังตลอดมีคลิปที่เพิ่งไปบ้านพี่เอศุภชัยยังบอกเขาว่าพี่มีชีวิตที่ดีอยากเห็นพี่มีชีวิตครอบครัวเขาบอกอยากมีลูกแต่ยังฝังยาคุมอยู่เลยถามว่าฝังที่แขนผู้หญิงบางคนขี้เกียจมีประจำเดือนโมตอบว่าใช่ค่ะพี่เขาจะรู้สึกทำงานยากใช้ชีวิตยากถามว่าแล้วทำไมกระติกพูดถึงเรื่องผ้าอนามัยออกมาโมยอมรับว่าหนูงงมากเห็นข่าวไม่เชื่อว่าเขามีประจำเดือนเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อถามต่อว่าที่กระติกพูดเรื่องเงินคิดยังไงถังแตกจริงไหมด้านโม อมีนาและฮิปโปเผยว่าไม่หรอกค่ะจริงๆกระติกมีงานประจำนะคะอยู่แถวแจ้งวัฒนะมีงานประจำนะคะส่วนเรื่องข่าวลือที่บอกว่ารับงานเอ็นโม confirm ว่าพี่โมไม่มีแต่กระติกไม่รู้ค่ะฮิปโปก็ confirm โมเพราะว่าเราเคยถามกับแอนนาเขาเคยถามว่ารับงานทานข้าวไหมแค่ทานข้าวธรรมดามันง่ายจะตาย 50,000 เธอก็ได้แล้วสบายๆแตงโมพูดว่าเธอเข้าใจไหมว่าถ้าเรารับงานต่อไปเราก็ต้องรับไปเรื่อยๆคนก็จะตราหน้าว่าคือดาราที่รับงานกินข้าวฉันไม่ทำหรอกกลับกันถ้าเรารับงานทานข้าวเขาจะมีหนี้ไหมเขาจะต้องมานั่งไลฟ์สดขายของไหมเปิดท้ายขายของไหมส่วนกรณีใครลบรูปในไอจีแตงโมนั้นบอกว่าตอนที่สภ.นนท์ที่ตำรวจบอกว่าโทรศัพท์อยู่ที่ผมแล้วแต่รูปยังลบอยู่แสดงว่าใครที่มี password IG พี่โมสามารถทำได้ฮิปโปเผยว่าเรา13คนในกลุ่มช่วยกัน cap รูปให้หมดว่ามีเท่าไหร่ตอนอยู่นิติเวชถามพี่ติ๊กเขาบอกว่ามึงก็รู้โมโลกส่วนตัวสูง account IG เข้ารหัสกูไม่มีอยู่แล้วเขาให้เหตุผลแบบนั้นเขาเปิด IG ให้ดูกูไม่มีสลับ account ไม่มีโมเผยรูปที่ลบไม่มีรูปคู่กับคุณพ่อรูปแมวรูปพี่กระติกพี่โมและเพื่อนผู้ชายอีกคนที่โดนลบไปเราก็มีคำถามใหญ่เลยว่าใครขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ